สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้น้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียนั้น break the internet มากๆทุกคนเพราะว่ามีการลงรูปคู่กันใน ไอ จี แบบรัวๆปัวๆปังๆนะจ๊ะแล้วก็ช่องทางอื่นๆ และยังมีการออกมาทำวิดีโอบน TikTok นะจ๊ะนำเทรนด์ New Woman กันไปอีกอ่ะเดี๋ยวแอดให้ปล่อยไปดูกันนิดนึงนะจ๊ะเพราะว่ามีทั้งเวอร์ชันของน้องลิซ่าแล้วก็เวอร์ชันของน้องโรซาเลียเลยนั่นเองจ้าต้องบอกว่าน่ารักโคตรๆ เออ เป็นไงเวอร์ชันของน้องลิซ่าคือน้องโรซาเลียลืมกินไอติมหนึ่งเพราะว่ามีการไปกินไอติมที่ร้านอะไรบางอย่าง Happy Ice หรืออะไรประมาณนี้ไหมแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอคนละช็อตกันนะจ๊ะลงมาซึ่งมีความแตกต่างแล้วก็น่ารักกันมากๆเลยนะ โอ้โหแอดนี่อิจฉาไม่ไหวเขาเป็น fangirl ของกันและกัน ที่ในที่สุดความฝันของทั้งสองคนในการมาเป็นแบบ fangirl แล้วก็เจอกันร่วมงานกันโคจรมาเจอกันเนี่ย ก็ได้บรรจบกันสักทีในเพลง New Woman นั่นเองนะทุกคนนะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการมาคุยวางแผนกันไป เอ็ม ที วี ก็ได้อย่างที่รู้ๆกันว่า เอ็ม ที วี นั้นก็ออกมา confirm confirm เมื่อคืนเป็นที่เรียบร้อยกันด้วยนะทุกคนนะ ต้องบอกดีใจมากๆ แล้วกลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกนะจ๊ะที่ได้ขึ้นเวทีในฐานะศิลปินเดี่ยวกันด้วยทุกคน Oh my god คือเขาประกาศกันแบบนี้นะจ๊ะเราก็ต้อง หยวนๆกันไปก่อนอ่ะเป็นศิลปิน K-pop ก็ได้เป็นศิลปินอะไรก็ได้ เพราะใครๆก็รู้ว่าเนอะว่าเพลงนี้เนี่ย มันมีความอินเตอร์สูงมากนะ ในฐานะรอบนี้ก็อยากจะให้ระบุใหม่กันนิดนึง แต่ในเมื่อเขาก็ยังจัด category แบบนี้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับทุกคนก็ต้องแบบมองบนนิดเล็กน้อยๆแต่อ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะเรามาดูเรื่องชื่นมื่นอื่นๆกันดีกว่านะเพราะว่านอกจากน้องลิซ่าของเราจะ hype น้องโรซาเลียแล้วน้องโรซาเลียของเราก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะลงทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Twitter หรือ ไอ จี เช่นกันจ้าโอ้โห We Are Round ก็ลงแบบภาพแก้มแนบชิดติดกายนะจ๊ะแบบอิจฉาไม่ไหวกันละหนึ่งกรบนะทุกคนนะรวมถึงเพลง New Woman ตอนนี้ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าเดบิวต์ในอันดับที่ สอง ของชาร์ต Spotify ทั่วโลกเป็นที่เรียบร้อยต่อจากเพลงของแม่ Lady Gaga กับคุณพ่อ Bruno Mars ในเพลง Die with a Smile นั่นเองนะครับก็เป็นการจัดอันดับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันที่ สิบหกถึงสิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะทุกคนนะก็เอามารายงานสักกันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ต้องบอกว่าอ่ะหลีกทางให้ตัวแม่ตัวพ่อเขาหน่อยแต่ว่าน้องลิซ่าของเรามาแรงจริงๆเป็นอันดับที่สองทุกคนซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะบอกก่อนเออ อ่ะแล้วก็ขอมาพูดถึงนิตยสารชื่อดังอย่าง Vogue กันหน่อยนะจ๊ะที่เขาก็มีการออกมาเขียน moment ของน้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียไว้ด้วยเกี่ยวกับแฟชั่นต่างๆอะไรก็ว่าไปโดยเขาก็เกริ่นว่ามิตรภาพของทั้งคู่เนี่ยแน่นแฟ้นมากๆคือเป็นเพื่อน girly แบบเป็นเพื่อนสนิท bestie อะไรก็ว่าไปเขาก็บอกอย่างนั้นโดยทาง Vogue เขาก็เขียนว่าความร่วมมือทางดนตรีของพวกเขาเนี่ยรู้สึกเหมือนมันเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่เหมือนกับสิ่งที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าดาราสองคนเนี่ยจะไม่เคยทำเพลงด้วยกันมาก่อนเลยนะเหมือนแบบเป็นคนที่ทำเพลงกันมาด้วยกันมานานแล้วอะไรก็ว่าไปแถมมีการที่น้องโรซาเลียของเราไปโพสใน Instagram Live ในสัปดาห์ล่าสุดเอาโห Vogue นี่ fangirl ปะเนี่ยคือตามน้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียแน่ๆถึงรู้เรื่องลึกขนาดนี้นะจ๊ะแล้วเขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่มหลักฐานเพิ่มเติมที่น้องลิซ่ากับน้องโรซาเลียของเราไปกินไอติมในลอสแอนเจลิสนั่นเอง โดยมีการพูดเพิ่มเติมเกี่ยวกับแฟชั่นของทั้งสองคนว่าน้องลิซ่าของเราในรูปลักษณ์ด้านโครงสร้างจากซิลีนและหลุยส์ทองในขณะที่โรซาเลียทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการโอบกอดเอเวนการ์ดนะจ๊ะในชิ้นส่วนแห่งอนาคตโดย Rick Owens และไมสันมากิล่านั่นเองนะจ๊ะแต่เสื้อผ้าของพวกเขาเนี่ยดูดีกว่าการรวมกันทำไมถึงมีดาวฤกษ์หนึ่งดวงล่ะในเมื่อคุณมีดาวฤกษ์ถึงสองดวงได้โอ้ยเนาะฉันเปรียบเปยคำนี้แอดต้องเอามาชมบ่อยๆแล้วเก๋มากใช้คำว่าดาวรงดาวฤกษ์กับทุกคนใช่ปะส่วนอีกคนนึงนะที่ออกมาอัปเดตวิดีโอสั้นๆของโนริซ่าของเราแล้วแบบเป็นจังหวะที่โคตรเซ็กซี่มากๆเป็นชุดที่ทุกคนเห็นโนริซ่าเนี่ยอยู่กลางแดดนะจ๊ะถ่ายในช่วง outdoor แล้วก็เป็นผมหยิกๆเซ็กซี่แบบชาวร็อกนิดๆนะจ๊ะต้องบอกว่าพี่อลิสมาโพสได้ดีมากเพราะว่าเป็นจังหวะที่โนริซ่ากำลังเดินย่างกลายเห็นหุ่นทั้งตัวแบบสวยมากทุกคนโดยพี่อลิสนะจ๊ะก็ออกมาโพสต์ข้อความแบบสั้นๆว่า vibe ทั้งหมดเกี่ยวกับการทำงานในครั้งนี้และขอขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องในการทำมิวสิกวิดีโอ New Woman ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองจ้าโอ้ยเซ็กซี่ไปไหนก่อนลูกส่วนอีกเรื่องนึงที่แอดเอามาปิดท้ายนะจ๊ะเป็นเรื่องที่แบบเออเจ้าของชุดแบรนด์ที่เขาชื่อว่า ไอ โซ เนี่ยเขาก็ออกมาทำวิดีโอเกี่ยวกับเบื้องหลังการทำชุด Black Swan ของโนริซ่าที่อยู่ในซีนแบบดอกบัวเห็นปะที่เขาซูมซูมซูมเข้าไปเป็นโนริซ่ายืนเป็นใส่ชุดแบบระหงสวยๆอยู่ตรงกลางดอกบัวนั้นนะจ๊ะเขาก็ออกมาเผยเบื้องหลังว่าเขาต้องเลือกขนนกอย่างประณีตเขาต้องมีการทำสีดำให้มันมีความขับเงาสวยงามมากๆคัดแบบขนนกทีละชิ้นทีละชิ้นประกอบไปทีละจุดเพื่อให้มีความแบบสื่อสารถึงความเป็น Black Swan หรือหงส์ดำออกมาได้อย่างมีความสง่าผ่าเผยมีความแบบว่าหยิ่งผยองในเวลาเดียวกันอะไรแบบนี้ทุกคนคือความแบบเชิดเชิดเลิศๆอ่ะเข้าใจไหมเออความเชิดเชิดเลิศๆมากกว่าที่แบบจะสื่อสารใน เอ็ม วี ในซีนนี้ซึ่งเขาบอกตื่นเต้นมากๆที่โนริซ่าของเราจะใส่ชุดนี้แล้วไป shine ใน เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงเขาก็ลุ้นตัวโก่งมากๆรวมถึงเขียนจดหมายถึงโนริซ่าอารมณ์ประมาณที่น้องที่รักแอดก็อ่านไม่ทันนะจ๊ะแต่ต้องเป็นจดหมายที่แบบยาวเหยียดมากๆแล้วเขารู้สึกภูมิใจในผลงานชิ้นนี้แล้วก็อยากจะให้โนริซ่าได้เห็นเร็วๆอะไรก็ว่าไปซึ่งก็ได้เห็นไปแล้วแหละแต่เขาก็มาลงวิดีโอในจังหวะนี้นั่นเองนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเจ้าของแบรนด์นี้ภูมิใจแล้วหนึ่งกรบจ้าเออเขาใช้คำว่า proud นะจ๊ะทุกคนนะโดยเขาก็เอาวิดีโอใน เอ็ม วี ส่วนหนึ่งของโนริซ่าที่สวมชุดที่เขาออกแบบในครั้งนี้นะจ๊ะออกมาหน้าเว็บไซต์ของเขาอย่างเป็นทางการเลยและแอดก็เพิ่งรู้ว่ากระโปรงตัวล่าสุดที่โนริซ่าแต่ง Challenge New Woman เนี่ยก็เป็นจากแบรนด์นี้เช่นกันนั่นเองจ้าก็เรียกว่าโนริซ่าของเราก็พยายามแบบใช้แบรนด์เกาหลีอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่แค่แบบจะชูแบรนด์ไทยอย่างเดียวเพราะว่าในรอบนี้เขาก็มีการออกมาขอบคุณสไตลิสต์อย่างคุณนานิสซึ่งเป็นชาวไทยในการเลือกสรรครั้งนี้ด้วยนั่นเองจ้าอ่ะแต่ก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะก็มาฝากกันประมาณนี้เนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพูดคุยและเป็นความคิดเห็นกับแอดกันได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเยอะๆบดๆนะจ๊ะสวัสดีจ้า
Exactly what we envisioned: proud and powerful.